สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าอะไรคือเสน่ห์ของคุณที่ทำให้ผู้คนอยากเข้าหา ค่ะ เรามีด้วยกันทั้งหมดสองกองเลือกนะคะ กองเลือกที่หนึ่งนะคะ Fox Spirit นะคะ แบบนี้นะคะ กองเลือกที่สองนะคะ Flamingo Spirit นะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ เลือกกองที่ชอบนะคะ กองที่ใช่นะคะ ชอบกองไหนนะคะ เลือกกองนั้นนะคะ ถ้าได้แล้วนะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ Fox Spirit นะคะ ค่ะ การดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะ เสน่ห์อะไรในตัวคุณนะคะ ที่ทำให้ผู้คนอยากเข้าหานะคะ คุณมีความรักความอบอุ่นนะคะ ให้กับผู้คนรอบข้างนะคะ คุณมีความอบอุ่นอ่อนโยนนะ มีนิสัยความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ คุณรู้สึกยังไงคุณก็อาจจะแสดงออกมาแบบนั้นนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่รักอิสระนะคะ The Fool นะคะ อาจจะชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวนะคะ เป็นคนที่ชอบเริ่มสิ่งใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะคะ หรือว่ามีความมีความอารมณ์ขัน มีความอารมณ์ดีอยู่ในตัวนะคะ เป็นคนที่รักอิสระด้วยนะคะ คุณชอบพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะ แปดไม้นะคะ ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ หรือว่าเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วได้นะคะ คุณเป็นคนที่มี passion กับบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ถ้าตอนนี้คุณกำลังหลงไหลหรือคลั่งไคล้อะไรอยู่นะคะ คุณก็จะทำสิ่งนั้นอยู่เป็นประจำนะคะ มีความคลั่งไคล้ไหลหลงนะคะ เหมือนตอนนี้ถ้าอยู่ในช่วงของการพักบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ มีหัวใจอยู่ข้างๆนะคะ มีเส้นแดงนะคะ คุณอาจจะมีการหยุดนิ่งความสัมพันธ์ไปก็ได้นะคะ มีการนิ่งเงียบใส่กันนะคะ ว่ามีหัวใจอยู่ด้านข้างนะคะ ค่ะมาดูไพ่ต่อนะคะ เจ็ดไม้นะคะ สี่เหรียญ แปดถ้วย Six of Cup Five of Cup คุณเป็นคนที่มีความพยายามนะคะ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆนะคะ แต่คุณก็เป็นคนเก็บเงินเก่งนะคะ ถ้าเป็นเรื่องทั่วไปนะคะ แต่เหมือนไพ่จะเล่าว่า เหมือนคุณมีการปิดกั้นความรู้สึกของคุณก็ได้นะคะ แล้วก็เหมือนคุณเก็บความทรงจำอะไรบางอย่างไว้ที่คุณอยู่นะคะ แล้วคุณได้เดินหันหลังจากบางสิ่งบางอย่างมานะคะ คุณมีความเศร้าเสียใจกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะคะ แล้วคุณก็มีความทรงจำเก่าๆที่คุณยังคงหวนคิดถึงสิ่งเหล่านั้นอยู่นะคะ แม่หมอมองว่าน่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ที่คุณยังไม่เคยลืมเรื่องราวในอดีตนะคะ คุณยังคงกอดเก็บเรื่องราวเหล่านั้นอยู่นะคะเก้าไม้ดาวนะคะ แล้วก็ไพ่เล่ามาว่าตอนนี้อารมณ์คุณค่อนข้างที่จะวิตกกังวลนะคะ คิดมากนะคะ เหมือนคุณมีเรื่องราวที่เจ็บปวดเสียใจนะคะ น่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าไพ่ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วคุณก็แอบส่องแอบสืบเขาคนนั้นอยู่ก็ได้นะคะ มีความรู้สึกอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงนะคะ แล้วคุณก็แอบขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ คุณก็แอบรอคอยเขาคนนั้นนะคะ ไพ่เล่ามาประมาณนี้นะคะค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความรักความสุขสมหวังนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ Flamingo Spirit นะคะ อะไรคือเสน่ห์ในตัวคุณที่ทำให้ผู้คนอยากเข้าหานะคะ คุณเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดีนะคะ เป็นคนที่พูดเก่งก็ได้นะคะ หรือว่าใช้คำพูดในการทำงาน ในการเจรจา ในการติดต่อสื่อสารกับคนนะคะ อาจจะเป็นพริตตี้ได้นะคะ เป็น เป็นนักขาย เป็นเซลล์ได้นะคะ เป็นพิธี พิธีกรนะคะ วิทยากรได้นะคะ หรือเป็นแม่หมอพ่อหมอได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ใครๆก็อยากเข้าหานะคะ คุณดูดีนะคะ รักตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่มีผู้คนชื่นชอบชื่นชมคุณนะคะ มากมาย คุณอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณเสียใจมาก็ได้นะคะ มีการ จบ บางสิ่งบางอย่างไปนะคะ แล้วก็สิ่งเหล่านั้นก็มีผลกระทบต่อจิตใจของคุณนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ คุณอาจจะได้ move on จากความรู้สึกตรงนั้นไปก็ได้นะคะ หรือว่า move on จากสถานการณ์ตรงนั้นนะคะ ไปเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ คุณเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ ครอบครัวมาอันดับหนึ่งนะคะ หรือว่าตอนนี้คุณก็อยู่กับครอบครัวมีความสุขอยู่กับครอบครัวนะคะ หาไพ่อยากบอกอะไรนะคะ สเต็งนะคะ ห้าดาบ จะติด แปดเหรียญ Nine of Wands คุณเป็นคนที่ มีความ ผ่านเรื่องราวอะไรบางอย่างมามากมายนะคะ แต่คุณก็พร้อมสู้พร้อมเผชิญหน้ากับอนาคตนะคะ เหมือนคุณก็มีหัวใจความเป็นนักสู้นะคะ คุณเป็นคนที่ขยันนะคะ ตั้งใจทำงานนะคะ ทำงานเก่งหาเงินเก่งนะคะ คุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมนะคะ อาจจะเกิดในราศีตุลได้นะคะ ในบางท่านนะคะ เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงนะคะ จิตใจมั่นคงนะคะ เป็นคนที่เที่ยงตรงนะคะ อาจจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาด้วยนะคะ ในบางท่านอาจจะบางทีก็ ตรงตรงตรงแบบ บางทีก็ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรนะคะ คือแบบ รู้สึกยังไงบางทีก็พูดมาอย่างนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่ เป็นนักสู้นะคะ ห้าดาบนะคะ มีอุปสรรคต่างๆ คุณก็พร้อมที่จะฝ่าฟันนะคะ และคุณก็มีความหวังกับชีวิตนะคะ มีแสงสว่างนะคะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ สเต็งนะคะ คุณเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง ถึงแม้คุณจะมีเรื่องราวที่ผ่านมาค่อนข้างมากมาย แต่คุณก็สามารถ ยืนหยัดได้ด้วยตัวของคุณเอง ได้ด้วยลำแข้งของคุณเองนะคะ อบายมุขนะคะ เหนื่อยใจ คนเบื้องหลัง กว่าจะได้มา พรแสวง คุณเป็นคนที่ขยันนะคะ นอกจากบางท่านอาจจะมีพรสวรรค์นะคะ แต่คุณก็มีพรแสวงด้วยนะคะ เป็นคนที่ชอบศึกษา เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ คุณอาจจะมีอุปสรรคในชีวิตมากมายนะคะ อย่างที่ได้บอกไปนะคะ แต่ว่าคุณก็สามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นได้นะคะ ด้วยใจของคุณเองนะคะ คุณอาจจะเป็นคนทำงานเบื้องหลังนะคะ ไม่โชว์หน้าโชว์ตานะคะ เป็นคนที่ทำงานเบื้องหลังอะค่ะ อาจจะเป็นกองถ่ายก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่ไม่โชว์หน้าโชว์ตานะคะ แล้วก็คุณก็ทำงานหนัก ทำงานเหนื่อยนะคะ คุณอาจจะมี passion กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เปรียบเสมือนกับอบายมุขนะคะ แต่ไม่ใช่อบายมุขนะคะ ก็คือมีความคลั่งไคล้ไหลหลงกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณชอบ ที่คุณสนใจนะคะ แล้วคุณก็ทุ่มเทกับสิ่งเหล่านั้นมากๆนะคะ จนบางทีก็สุดโต่งเกินไปนะคะค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ ค่อนข้างที่จะไม่ตรงเลยนะคะ พอมาดูหน้าจอ ไม่ตรงก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความรักความสุขสมหวังแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ